สวัสดีครับ ผมพันเลิศวิชาพินครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทฮกกี่ซูเปอร์มาร์ทครับ ประกอบกิจการประเภทซูเปอร์มาร์ท จำหน่ายสินค้าโดยจับ margin ต่ำๆนะครับ
ไม่ทราบว่าบริษัทของท่านเนี่ยนะคะ เปิดดำเนินกิจการมากี่ปีแล้วคะ
ก็เปิดมาจริงๆเปิดมานานแล้วครับ ตั้งแต่สมัย อากงก็หลายสิบปีแล้ว แต่มาเริ่มตั้งเป็นบริษัทเมื่อปี 2544 ก็แล้วก็ได้ขยายกิจการต่อมาที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อปี 2551 ครับ
สิ่งที่ท่านต้องการควบคุมแล้วก็วิเคราะห์งานในด้านต่างๆ มีด้านไหนบ้างคะ
สิ่งที่ต้องการควบคุมหลักๆก็คงจะเป็นเรื่องสต็อกสินค้า เพราะว่ากิจการประเภทนี้การเข้าออกของสต็อกก็ค่อนข้างจะเร็ว แล้วก็เรื่องการวิเคราะห์ ผลประกอบการต่างๆของบริษัท
ท่านซื้อโปรแกรมสำเร็จรูปมาใช้งานในส่วนของอะไรบ้างคะ แล้วก็ซื้อมาใช้งานกี่ปีแล้วคะ
ครับก็ซื้อมาใช้ตั้งแต่ปี 2544 ตั้งแต่ยังเป็นระบบ DOS อยู่นะครับ ก็ใช้มาเรื่อยจนถึงปี 2551 ได้มาเปิดสาขาที่นางรองก็เปลี่ยนมาใช้ระบบ Windows ระบบที่ใช้ก็มี บัญชีครับ แล้วก็ระบบ POS ระบบ Payroll ครับ
ก่อนที่ท่านจะเลือกใช้โปรแกรม Business Plus ท่านบริหารงานระบบต่างๆ อย่างไรบ้างคะ
ก่อนที่จะมาใช้โปรแกรมก็เป็นระบบแมนนวลครับ ใช้วิธีจดบันทึกเอา จำบ้างบันทึกบ้าง <laughs> ครับ
สาเหตุที่ท่านให้เกียรติเลือกใช้โปรแกรม Business Plus คือสาเหตุอะไรคะ
ก็ก่อนที่จะเลือกใช้ Business Plus ก็ได้ไปดูมาหลายโปรแกรมแล้ว แล้วก็ได้สอบถามคนรู้จักที่ใช้โปรแกรม Business Plus อยู่ นะครับ ก็ตัดสินใจอยู่นานพอสมควร ก็หลักๆก็น่าจะเป็น คนที่เรา เชื่อถือแนะนำครับ
หลังจากที่ใช้โปรแกรม Business Plus แล้ว ท่านว่าได้รับประโยชน์ที่สำคัญจากโปรแกรมอย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์ที่ได้จากโปรแกรม ก็มันก็ช่วยเราได้เยอะนะครับ หลักๆก็เรื่องสต็อก เรื่องการวิเคราะห์การขาย เราสามารถดูได้ว่าสินค้าตัวไหนที่ มีความสามารถในการทำกำไรมาก หรือตัวไหนที่ทำกำไรได้น้อย เราก็มาโฟกัสสินค้าเป็นตัวๆได้
ท่านชอบฟีเจอร์อะไรมากเป็นพิเศษไหมคะในโปรแกรม Business Plus
ก็จริงๆก็ชอบหลายฟีเจอร์นะครับ แต่ที่รู้สึกชอบจริงๆก็คือ ในตัวโปรแกรมเนี่ยมันมีฟีเจอร์มากกว่าที่คิดครับ แล้วก็เป็นฟีเจอร์ที่สามารถเอามาใช้งานได้จริงๆ ตรงนี้คือส่วนที่ชอบในตัวฟีเจอร์ของโปรแกรมครับ
ท่านพึงพอใจกับงานบริการหลังการขายหรือฝ่ายบริการหลังการขายมากน้อยเพียงใดคะ
ครับ การบริการหลังการขายแรกๆก็กังวลอยู่ว่าจะบริการเป็นยังไงบ้าง แต่พอเรามีปัญหาพอเราได้ติดต่อกับทีมบริการหลังการขายก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้น ปัญหาต่างๆที่มีอยู่ตอนแรกก็เหมือนจะมีบ้างก็ค่อยๆแก้ไปทีละข้อจนสามารถใช้งานได้ ตามที่ตั้งใจไว้ครับ
ท่านมีข้อเสนอแนะหรือว่าคำแนะนำให้กับผู้ประกอบการอื่นๆที่ใช้โปรแกรม Business Plus ไหมคะ
ครับสำหรับท่านที่ กำลังมองหาโปรแกรม ที่จะมาช่วยในการทำงาน ถ้าท่านต้องการความมีเสถียรภาพของตัวโปรแกรม หรือความน่าเชื่อถือของทีมงานหลังการขาย ผมว่า Business Plus ก็เป็นตัวเลือกที่ดี ทางหนึ่งครับ